สวัสดีค่ะ CHEF PAM นะคะ เดี๋ยววันนี้แพมจะมาให้รู้จักอีกคนหนึ่งที่สำคัญของร้าน SMOKED ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชฟอีมนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนค่ะ ไปดูครัวของ SMOKED กันค่ะไม่
แล้วเชฟเท่อะ เชฟเท่ไปไหนอะกูยืนทำไมน่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูครัวของ SMOKED ว่ามีซอกมีหลืบมีช่องตรงไหนที่ทุกคนอยากจะรู้เราจะพาไปดูค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
มาถึงหน้าร้านของ SMOKED นะคะ ใครที่ไม่ได้มีเมนูไว้ในใจหรือว่า เอ๊ะจะทานอะไรดีมาถึงร้าน SMOKED และเรามี special menu หรือว่าเอ่อ recommend เมนูค่ะทางด้านนี้เลยเราจะเปลี่ยนไปตลอดนะคะหมายถึงว่าเมนูใหม่ๆ หรือว่าเอ่อ special menu อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูที่กระดานแนะนำของเราได้เลย แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นจุดออกอาหารของร้าน SMOKED ค่ะ
อย่างเช่นเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูเอ่อสเต็กหมูสันคอรมควันนะครับผม
เราจะเสิร์ฟกันสดๆจากตรงนี้เลยค่ะ ใครที่อยากได้ feel เชฟโอมากาเสะค่ะเราก็จะหยิบจากช่องนี้ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟคุณที่โต๊ะได้เลย
ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับผม
ในส่วนของห้องนี้นะคะ เป็นส่วนที่ทุกคนสามารถเดินเข้ามาได้ ครัวของเราเนี่ยจะเป็นครัวโชว์ดังนั้นทุกคน มาส่องได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่หรือว่ากำลังทำเมนูอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตู้ตรงนี้จะเป็น
เป็นตู้ไดเอชนะครับผมก็หลายๆคนยังไม่รู้จักเนื้อไดเอชนะครับผม เนื้อไดเอชก็คือเป็นเนื้อที่เราควบคุมอุณหภูมิทั้งความชื้น ให้แบบเนื้อมันมี texture ที่ไม่เหมือนกับเนื้อทั่วไปนะครับผมก็อยากให้หลายๆคนที่ยังไม่เคยลองชิมเนื้อไดเอทได้มาลองเนื้อไดเอทของทางร้านเราครับ และนี่ก็เป็นตู้โชว์เนื้อของทางร้านเรานะครับที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาเลือกเนื้อหรือชมเนื้อได้ด้วยด้วยตัวเองนะครับผม
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าใครแบบอยากจะเลือกเนื้อให้เหมาะกับการทานอาหารในในแต่ละมื้อเงี้ยหมายถึงว่าวันนี้อยากทานเนื้อแบบมันๆหรือว่าทานเนื้อฉ่ำๆนุ่มๆเงี้ยก็เดินมาหาเราได้เดี๋ยวเราจะแนะนำ กันก็อย่างเช่น สมมติว่าลูกค้าเดินมาอุ๊ยอันนี้เนื้ออะไร flat iron เอาชิ้นนี้เลยค่ะ ก็ได้ค่ะหมายถึงว่า
อ่ะก็เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลย
เอาชิ้นนี้เลย
ระหว่างอันนี้เป็น
อ๋อ
เนื้อไดเอทกับอันนี้เป็นเนื้อธรรมดา
ใช่
ดูสีสีที่เป็นเนื้อไดเอทนี่จะมีความเข้มกว่า
สีคล้ำมันจะเป็นแดงคล้ำ
ใช่จะคล้ำกว่า
แล้วเนื้อมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าความชื้นในเนื้อเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยแล้ว
ใช่
ใช่ เพราะว่าเรา dry age ไว้
อืมกลิ่นอาจจะยังไม่ค่อยเพราะมันอยู่ในถูกสุญญากาศนะ
จมูกดีไม่ไหว
แต่ถ้าเราแบบ cooking หรือว่าได้ลองทานหรืออยู่บนกระทะร้อนนี่คือ
ใช่
feel ดีมาก
คือแบบดีอะ
ใช่อยากอยากลองเลย
รู้ได้ไงว่าดีอะ
อ๋อเวลาทำก็ได้กลิ่นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคเลย
เป็นเชฟต้องชิมครับอ่าแล้วร้านเราก็มีเออไม่ได้มีเพียงแค่เนื้ออย่างเดียวนะครับเราก็จะมีเป็นกระเทียม เป็นกระเทียมกองฟรีนะครับผมซึ่งเราไป cooking โดยการเอ่อใช้น้ำมันอุณหภูมิ ต่ำนะครับผมในเอ่อ เตารมควันนะครับโอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ
ห้องรมควันไหม
อ่าโอเค
ได้ ห้องนี้นะไม่ได้เปิดให้ใครดูง่ายๆนะบอกเลยแค่ทุกรายการที่มาเราก็จะให้ดู
ได้
หาทานที่ไหนไม่ได้ต้องร้านเราเท่านั้น
และนี่เราก็ถึงหน้าห้องรมควันแล้วนะครับผม
ที่เราทำห้องรมควันแบบปิดเพราะอะไรพี่
ก็เพื่อป้องกันแมลงเอ่อสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าในห้องหรือการปนเปื้อนจากข้างนอกเข้ามา
อืม ใช่
ในห้องนะครับผม
ใช่ใช่คือเราทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่รมควันเสร็จแบบล้างพื้นล้างกำแพงอะไรเงี้ย
ใช่
เพื่อมันให้ความสะอาดตลอดเวลา
ก็เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในทำอะไรกันอยู่นะครับ
ยังไม่เล่นมุกเลย
ไม่ต้องเล่นหรอก
เอาเอาไม่ให้ดูอ่ะ
ฮะ
ไม่ให้ดู เอาไว้ดูในใน part รมควัน
อ๋อ
เดี๋ยวทุกคนจะได้ตามไงว่าเอ้ยข้างในมีอะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวค่อยดู
โอเค
เราจะมี part นู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเด็ก
นี่ครับเนี่ยลองแนะนำเรื่องของเอ่อเนื้อรมควันนี้แตกต่างจากเนื้อทั่วไปยังไง
เนื้อรมควันใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะพูดให้ทุกคนแบบรู้สึกเห็นภาพตามไปด้วยนะเนื้อรมควันเนี่ยใช่เราที่ร้านเราเนี่ยจะใช้เป็นเนื้อรมควันจะเป็น
อ่าจินตนาการเลย
brisket แล้วก็เป็น rib brisket ก็คือเสือร้องไห้ ส่วนถ้าเป็น rib เนี่ยจะเป็น
เอ่อเนื้อติดซี่โครงอ่าครับ
ซี่โครง ใช่เป็นซี่โครงทีเนี้ย เราเอาเนื้อเนี่ยมารมควัน ดังนั้นเนื้อเนี่ยมันจะ นุ่ม
อ่า
ชุ่มฉ่ำแล้วก็หอมกลิ่นรมควันคือกินเข้าไปแบบ
soft มาก good flavor อ่าง่าย
ใช่ อร่อยยังไง อร่อยยังไงต้องมาชิมเนี่ยหมายถึงว่าต้องลองมากิน
ๆอ่า เวลาเรารมควันเนี่ยเราใช้อะไรรมควันครับเชฟ
ในการรมควันใช่ไหมมันจะแยกเป็นสอง part อุ้ยเดี๋ยวจะพูดละเอียดไปหรือเปล่าเอาคร่าวๆแล้วกัน
อ่า
ก็คือเราจะใช้ฟืนแล้วก็ใช้ไม้ ฟืนเนี่ยไม่ใช่ฟืนธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่ไม้ธรรมดาด้วย ก็จะให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆหมายถึงว่าใน part รมควัน
ใช่
เราก็จะใช้ระยะเวลาในการรมควันเนี่ย สิบชั่วโมงขึ้นไป แต่ว่าอันนี้ในกรณีเนื้อนะ แต่ถ้าเป็นหมูไก่เนี่ยก็ตามชิ้นตามขนาด
ใช่ตามขนาด
ใช่ แล้วก็เราก็จะมีผง rub แล้วก็มีการฉีดน้ำในระหว่างที่รมควันไป
เพื่ออะไรครับฉีดน้ำนี่เพื่ออะไร
เพื่อคือน้ำเนี่ยมันจะเป็นปัจจัย อุ้ยพูดเยอะไม่ได้ มันต้องเป็น part รมควัน
มึงจำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ที่เชฟพูดอ่ะเพื่ออะไรอ่ะกูรู้ก็อย่าลืมฝากติดตามทางช่อง
กูจำ
Chef Pam Official ด้วยนะครับในรายการ Smoke Meat Everyday นะครับผม
Smoke meat every day.